สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้องไม่สนางไปพากันไปแลรถแลลาง
เฮ็ด มาได้ดอก
เฮ็ดปวก พากันลงมาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องสบายดีป้าลุงนะลุง
สบายดีจ้ะป้าลุงสบายดีป่ะนะอา
<laughs> เอาไหม เพิ่นนุ่งใส่แขนยาว
อืม ไม่บอกเอานะแม่
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกพี่น้อง
เขาก็เลาะหาเพื่อเห็นมัน
ใช่
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกสองดอกสองดอก
สองดอกสองดอก
ดอกหนึ่งตัวนี้ใส่อีกดอกหนึ่งค่ะ
อันนี้บ่
โอ้ยหลาย
อันนี้บ่แม่
เออเบิ้งเบิ้งแม่สิจิ้มเอานี่ ออกอีกแล้วได้หน่อยจ่อยเนาะ
เด้เด้เด้อันรูปนี้
มันน้องใหม่ก็มีดอกบอกโอแม่
บานแล้วเนาะ
ลายแท้
อืม
เดี๋ยวมันสิเละทีแม่
อันนี้
อืมอ๋อดอกมันใหญ่เลยพี่น้อง เอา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 ไปไป
มานี่กะ กับพละลบเนี่ย
อันเนี้ย
ปอ
อันนี้
แม่
<laughs> ป้าน้องไม้ไม่ว่า
ไม่ใช่แหละ
ง่าย
ฮะ
ไม่ใช่อะไรครับ
เห็นยัง
ว่าเห็นได้เอาหน่อไม้
เสียมได้ในรถไปเอาเสียมได้ไหมลูกในรถฮะ
จะต้องไปหาอยู่หลุม หมอไปหาหน่วยบงอยู่อันนี้หน่วยลุงจอย
โอ้ย
เห็นแล้วก็ซ้ำเอาแล้วแหละ
เอานี่สามสี่หน่อกับพ่อแกเลยมันมีพี่
<laughs>
มันบ่มี
เห็นได้ลูกเออยู่ไง
เออ
ได้หาที่ออกมา
น้อยหนึง
อ้าว
เนี่ย
ทำไมบงอยู่พุ่นพี่บ่
ได้
มันสั่น
สั่นกันเด้สั่นก็หาอันพวกกินเลย
กินเลย
ขู่หาหน่อไม้พี่น้อง <laughs> ขู่ทางสี
เอาเสีย
คอยลูกคอยคอยพอไปเอา
ไปแกงแซ่บ
แน่นแกงแซ่บๆแกงแล้วเลย เขามากินเด้อ
นี่น้ำใหม่นี่
เนาะ
โอ้ยหาหกเจ็ดอันก็จะกินกว่าเลย
เบิ่งไหม
มาแล้วแมงมุมอันนี้เว้ย
มาอูบเป็นกำลังซับเด้อจ้าอันนี้กัน ใหญ่
ไม่แล้วเท่านั้น
อ่า
งัดเลย
อันนี้งัดงัดอันนี้
อ้าวไป
ป้า
ได้ได้แกงหนึ่งหม้อหนึ่งได้
หมอหนึ่งวะฮะ หมอหนึ่งนะ
หม้อหนึ่งเลยไหน
เก็บของ
ได้แล้วเมื่อเอาเหือบนะ โอ้ยโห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  กินขับตายเลย
เจ้าของเพิ่นก็ยืนอยู่น้ำกัน
นี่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 
ได้แม่
อ่ะเครื่องมังอื้อ
ใช่
ไอ้เจ้าเจ้าบ้านเครื่องมังอื้อบ่นี่ฮะ
หวานเชื่อมันคือให้เชื่อ
เออว่าผิด หวานได้มังอื้อใช่นี่บ่
นี่ตัวประเทศนะผมโอ้โหโอ้โห
หรือเกิดเองนี่
ทั่วประเทศนะผมโอ้โห
เอออ้า ไม่เห็นแล้วสะ
มีประเทศนะผมเป็นประเทศดงมันนี่เลย ผมเป็นมาดงอื้อเลย
เว้นดมมังอื้อเนาะ เพิ่นหวาน เลาะเลาะเบิ่ง สิเก็บเอายอดเมื่อนะใส่ มาแกงใส่พี่น้อง ดอกมันนี่ ดอกมังอื้อ ผู้ลูกสาวบอกเอายอดไปปลูกสนางกับพอน้ำผลเก็บยอดเอามาใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่ทอเขียวๆ ขันโบเด็ดมันแห้งบ่แตก หืมเอาใส่คู่หิวคู่ฮัลโหล เลาะเบิ่งพอดีเบิ่งเธอได้เฮ็ดปวกอีกในโลก เก็บก่อนเก็บก่อน ตัวนายแห้งแตกหลาย หวานพอได้กิน มังออกมังเออ แล้วก็เลาะหาหน่อไม้เบิ่งน้ำ ทำนี่พ่อเลยน้องเก็บพอดี แกงใส่ เห็นจะบ่เฮ็ดให้จอย หน่อไม้ได้มีบ่ น้ำกินเอาไปไว้อยู่รถเด้อลูก เข้ามาลูกไปไปออก
กอเทิงสองกอเจ้ามีไปจัก
ตัวใด
นี่กอเทิงสองกอ
ทางหน้าเบื้องหน้าพวก
นี่
แม่เห็นบอก
นี่เขาเอิ้นลูกไม้ไผ่นี่เนาะ
แม่นเนี่ย
ป่า ไปบ้านเขาเก็บน้ำนี่ลูก
ลองเหยียบน้ำเด้ออืม
ไปบ้านเขาอยู่บ้านอยู่แล้ว
<laughs> น้ำไม้ไผ่ป่า
โอ้ยสนุกมันนี่จะทำสนุกเฮ็ดบวกกันจริง
บ่ได้เลือกก็มันยังมี คำบอกมันเคยออกเฮ็ดบ่
กินนี่ก็ยังได้เนาะสองดอกเนาะ
กินได้สองดอก
บ่ได้แกงอยู่ดอก เรื่องสลับเป็นกัน
อืม
เป็นบ่
บ่ได้ตัวใด
<laughs> มาแล้วเพิ่นบ่เห็นบ่
แต่เก่าเธอปีนสามบาทก็บ่ไปนะลูกเนาะ
เห็นนั่นนี่ที่ที่ฉันเอาไป โอ้ยแกยังมาหาเลย แต่
นี
แต่ทำไมเกิดกูไม่ได้กินนี่ถือ
่
แต่เขาขุด
ก็มาเอื้อไว้ไปแกงบ่แม่
เอา
ไม่มีแต่ห้อยเขาขุดเขาสับ
เอากินกินกินมันนี่สิแกงให้กินนี่
เขาไปหาทำไมบงแห้งช่วยแห้งบกใกล้เลย
อยู่ห่วยเนาะ
เออเขตนี่เพราะไรจะเห็นทำไมบงเบิ้งกูเบิ้งก็หาเบิ้ง
แม่ได้เอาเห็นตัวอีพอทาเมื่อกี้นี่ฮะอยู่นะฮะหน่อไม้เราเหี่ยเต็มกระตาบักใหญ่อยู่
หายางเบิ้งอะไรนะ
พูดเราไปหาอยู่หัวใหญ่พู
กูถ่ายเอ๊ะย่างกูใต้บ่
กันถ่ายนี่แหละมัน
พากันเลาะหาอยู่ในเฮือนเราก่อนเด้อพี่น้อง ถึงสิพากันลงไปหวย
จะหน่อยไปห่วยเนาะแม่เนาะ แม่ ห่วยจากน้ำสิ
โดย
พอแกงกับเมื่อแล้วบ่ได้ไปหาได้อยู่
ไรเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ช่วงนี้ฝนตกแห้งก็เลยน้ำลาย
รอ รอซ้ำในเฮือนเรานี่พอแกงเขาก็บ่ลงห้วยบัดนี้
เล่นจ้าเนี่ย
เออ
เออโอ้ยน้ำบอกว่า
<laughs>
ตกตาเด้อ
ลงมาพี่ถึงเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่นำ
เนี่ยเนี่ยเป็น
<laughs> ซ้ำแม่ปลาอยู่ในอ่ะ
อืม
จะเข้าไปได้อลูกเด้ออย่าน้ำกอตาได้
คือคนอยู่เชโปนเนาะแม่เนาะ
โดย
แม่น
ตัวนักกี้เห็นงูเขียวนั่นนี่เลย
ตัวใด
จับเลยเล่นเด็กกัน
แล้ว เขียวสำ
ทำได้ไหมมันหมดคือ
สำแข็งเป็น
ได้ไหมมันหมดคือเหรอ
เออ
อ๋อก็น้ำไม้ก็มีแต่แบบนี้แล้วโอ้ยจะกระซับมันที่เลย
แต่มันหมดจุ
ไปงัดเอาโลดโอ้โหไปทางความ นี่แหละกันไปอยู่ในเมืองแค่นี้ อยู่บ้านนอกก็หาที่เป็ด คนในเมืองเนี่ย
เสียน้ำเมื่อออกมาห้านผมว่าบัดนี้ บายใจ ได้ได้น้ำของห้านพวก
อืม ใส่ล่อทะเลเนี่ยสองคนเลย
ตั้งมาช้องได้หรือเปล่าฮะ ไปไปลูกยาง พาเอารถใหญ่มาจอดไว้อยู่นี่แล้วก็พากันย่างเอา ถ้าที่ย่างไม่ได้ถึงเฮือนมันผัดได้เฮือนผัดมันมันไกลโพด เลยเอารถใหญ่ลงมา
หลัดทางนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ ถ้าเขาเห็นมาแล้ว แม่มันบ่เคยเป็นเลยนะ
ป้าเจอได้ทางไป เขาถือทางไป
นี่เราเราเบิ่งในของละนั่น
ทางน่ะ
ตัวนี้ก็บ่มี บ่เคยเป็น
ทางไหนทางนี้
นี่สิพากันลงหวยกันนะจ้า
อ้าวแม่เราใหม่ว่ากันงานแม่
ไม่ใช่
มาเลยค่ะ สี่
แนงน้อย
ฮ้อนฮ้อน แหละเขา
โอ้ยแบะเราจนปล่อยพู
โอ้แบะอยู่กับพวก
ได้ทางหนักก็ขึ้นมาแต่หาหน่อไม้บ่จังฮะ อันนี้แม่นเลยฮะ โอ้ยเราไปหามาเลย
เอาเบิดแล้ว
เราเอาหมดแล้ว หมดแล้วเราขึ้นมาเลย
แล้วก็ได้ห่วยหรือว่า
อันนี้หมดแล้ว <laughs> บ่ลงกระยา
บางเหือยังหมดฟูอ่ะ เอาแม่นจะบอกไปทางนี้
หาหมดแล้วได้ลง
เด้อลองโค้ง
ไปละละละหมูไปหามาหาลงไปหาต่ออีก
หายอย่างนี้
หมูขับไปเด้อลูกเด้อ
เอาเลยน้ำบดตา
นั่งอยู่ห่มปะ
อืมยืนอยู่ห่มลูก
ไม่ไม่ตอนนั้น ผมมาเอาอันนี้มาเอาอันนั้นยังก็ว่าในนี่นะปลา
อัดแล้ว
เลิกบะอืม
ไปบ่ได้เลยเน็ตหัวตันมันเลย เออเด้เนาะตูด บ่ตูดออกร้ายลุงตูดเอาหน่อยหนึ่งพอ
ผ่านย่อมัน
จะย่อเขาเลย
ไปลูก ป่าที่เราเคยเข้าไปหาค่ะมันเข้าบ่ได้แล้วพี่น้องวันนี้ค่ะ ตันทางมาเลยเพิ่นอัดตันไว้มาเลย
เดี๋ยวไม่เขาทำงานก็เลยเนอะ
มีแตะเกียออกทางพุ่นแล้วบัดนี้ ไปได้ ให้บ่อุ้มเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น
เพราะว่า
บ่อุ้มเพิ่นก็ขุดแมงขนูนเด้อพี่น้อง น้องมิวเป็นคนเก็บพ่อเป็นคนขุด
นะเบิด
มันวันนี้
ไปหาอยู่ดุมฮะยางวันนี้ไปหาอยู่นี่เนาะ
อ่ะ
ก็โน่นนี่เนาะ บ่ได้กับเมื่อไป
อ่ะถือลูก
นะคือนี่
ไปข้างในเนาะแต่ไหน
ไปทางไหนบัดนี้
ข้างผูก
คืนนี่เนาะ
กลับคืนแล้วเอ้ย
ทางหัวเขาเจ้า
เพิ่นเฮ็ดหัวตันไว้แล้ว
ฮอน
ไปบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยลงหวยกะ เพิ่นเฮ็ดหัวตันไว้เลยใส่กันแจเมียนเลย
ฮอต
พากันเลาะหาแหละแหละแหละแถวนี้ละกะ พากันเมื่อบัดนี้
จะไหนหล่อนี่คือลุงจอย
อืมบ่อุ้มมันก็ซับอีกแล้วรอบหนึ่ง ให้เราหาในนี่เลยเราย่างขึ้นเมื่อกายกิน นี่พากันย่างขึ้นมาเด้อพี่น้อง <laughs> ไปบ่ได้เพิ่นเฮ็ดอะนะ เฮ็ดห่วมห่วมมาแล้วก็ใส่กระแจเมียน พากันย่างกลับขึ้นเมื่อ คลิปนี้สนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางเด้อจ้า บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสบายดี